สวัสดีครับ ทุกคนทุกท่านทุกหมองทุกบอลครับที่กำลังติดตามรับชมคลิปของอนันต์ ออนทัวร์ครับพี่น้อง ครับวันนี้ก็พามาเมืองงัวมาเลือกงัวคือเก่านะครับเนาะ ครับอยากได้แม่ลูกลูกแม่คลิปนี้เลยครับ ราคาเบาราคาถูกพี่น้อง หลังจากเก็บเกี่ยวแล้วครับ หางัวไปเลี้ยงก็อย่าลืมนะครับลูกหน้าหนาแม่ใหญ่ๆนี่ครับนี่ ใส่ใหญ่ๆงามๆครับไล่ได้ไปนี่รับรองว่าถูกใจแน่นอน มื้อนี้เบิ่งกันจะหาชุดหารายการหาเบอร์นะครับเนาะ นี่ครับโอ้อะ ต่อจากนี้ไปกับสีผ้า พี่น้องไล่เบิ่งราคาเนาะ ท่านแม่นอยากได้กับเบอร์โทรศัพท์ผมขึ้นอยู่นี่เด้อครับเด้อ หรืออยากชิมเบิ่งตัวจริงพิกัดบ้านนะ ก็สามารถ มาเบิ่งมาจับมาลุมมาบาดได้นะครับเนาะ นี่บ้านกกอกตำบลบัวหมาดอำเภอบอระบือจังหวัดมหาสารคามครับ สวัสดีครับหมอลำครับ
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีคุณอนันต์สวัสดีพี่น้องพงปาย FC ของคุณอนันต์ FC ของ คอกหมอลำสงัดงัวงามนะครับ คลิป สุดท้ายของปลายเดือนพฤศจิกายนนะครับหลังจากพี่น้องเก็บเกี่ยวเจียวเขาแล้วหลายหมองหลายบอนก็คือ
ครับผม
สิแล้วเสร็จสิคอนสิห้อมไปแล้วนะครับ ชุดนี้คลิปนี้ มีหาชุด
ครับ
นะครับถึกๆโปรโมชั่นคือเก่านะครับพี่น้องต่อได้ทุกตัว มาเบิงฮอดคอกก็ได้นะครับอยู่บ้านโกกอกบัวมาด
การรับประกัน ทุกแผนเลยเนาะการรับประกันเนาะ
ทุกแผลนะครับระบบ การรับประกันสากลเดือนหนึ่งนะครับ
1 เดือน
การส่งกับขนส่งฟรีนะครับ
พี่ตุภาคอีสาน
แมนครับทั่วภาคอีสานภาคเหนือภาคใต้ภาคกลาง
ต่อได้
ก็ส่งให้พี่น้องคือเก่า
ส่งให้ โอเคครับ
เนาะ ครับ
วันนี้มีหารายการเป็นแต่แมวงามเนาะ
ครับแมนครับ
ไล่จากแม่ทางไหนก่อนครับ
ไล่จากเป็นแม่
พี่น้องเบอร์หนึ่งไปเบิ่งกันแม่ใหญ่ๆหนาก่อนนะครับพี่น้องเนาะ ครับพี่น้องครับมาเบิ่งกันเบอร์หนึ่ง ลูกกันหนาแม่กับแดงนี่ครับเนาะแต่ว่า เบอร์หนึ่งนี่ขายแยกเลยเนาะ
แยกครับ
เอาพี่น้องบ้านี่ มาเบิ่งแม่กันเนาะ
ครับ
แม่เพิ่นนี่ ความสูงอยู่เท่าไหร่ครับ
ความสูง145บวกครับ
สูงอยู่145บวก
ครับ
เป็นลูกเพศเมีย ไอ้ลูกโต พี่น้องเห็นอยู่นี่โตที่ใดเพิ่น
เป็นตัวแรกครับ
อ๋อเป็นลูกตัวแรกเพิ่นท่านทับไปครับนี่
แม่ มันท้องได้3 เดือนรับประกันท้องครับ
อ๋อแม่รับประกันท้อง3 เดือน
แม่นครับ
ถ้าพี่น้องจะไปถึงแม่ลูกถึงในท้องนี่ก็ได้3ตัวเนาะ
ครับผม
นี่ครับ น้ำเต้นน้ำลางแข้งขาถือว่าดีเด้อครับแม่นมนม นะครับพี่น้องหางวดไปเลี้ยงเด้อครับเด้อเกี่ยวของแล้ว ครับปานนี้ราคาแม่เขาเปิดไว้หลายปานใดครับ
เปิดไว้ 26,500 ครับ
อ่ะพี่น้อง เบอร์หนึ่งตัวแม่นี่26,500
แม่นครับ
อ่ะพี่น้องพ่อซื้อได้สูงระดับนี้แดงสิเนาะ
ครับ
การให้ลูกกับพี่น้องก็สิเห็นอยู่นี่ ถือว่าเพิ่นให้ลูกแค่แน่เครื่องดำครับราคานี่ นมดี ป้ายหางนี่โอ้สวย เล็บ น้ำล่างก็ถือว่าย้อนอ่อนต้นเนาะคอไล่นิดๆเนาะ
ครับ
ตาของหูไม่ดำพี่น้องนี่ ราคานี่ก็คันพี่น้องมึงอยู่อยากได้ก็ จะค่อยต่อเอาเนาะ บัดนี้ มาเบิ่งลูกเพิ่น ลูกนี่เปิดราคาได้ครับ
ลูกเปิดราคาอยู่ 16,000 ครับ ครับ
16,000 พี่น้องลูกสาว 16,000 อายุได้จักเดือนครับ
อายุได้8 เดือนฟ้าครับ
อายุได้8 เดือน
ครับ
พี่น้อง เป็นลูกพ่อใดน้อยนี่เนาะ
เป็นลูก ไว้แซดครับ
เป็นลูกไว้แสด
ครับ
เป็นออกสีข้อไล่เด้อพี่น้องเด้อข้อไล่หนาขาวเด้อครับเด้อนี่ข้อไล่ออกหนาขาว ท้ายที่มีดาวกระจายจังน้อยเนาะแต่ว่าบรรท้ายหนา
ครับ
ความสูงเพิ่นวัดเป็นไปครับนี่
ความสูง 125 บวกครับ
เห็น125บวกเนาะ
ครับ
เบิ่งแข้งเบิ่งขาครับบาด นี่ครับแข้งขามือลึง เปิ้นขาใหญ่ดีเนาะ
เปิ้นขาใหญ่เงาหางใหญ่ครับ
งอหางไงพี่น้องงอหางไงพุ่นน่ะ เอาครับบาดนี้กะ เอาแตลูกก็ได้ เอาแต่แม่ท้องก็ได้เนาะ
แม่นครับ
หรือเอาเป็นชุดคือซื้อ2ได้3ชุดนี้เนาะ
หรือยกก็ได้ครับ
ยกก็ได้
จังคุยราคาจังว่ากันแม่นครับ
การราคาจะค่อยว่ากันคุยกัน กะ ช่วงนี้มองเลี้ยงบืดดอกพี่น้อง น้องเลี้ยงบืด ถือว่าราคา เบาได้เนาะ
ครับ
แม่ท้องแม่ใหญ่20,000 กว่าบาทนี่โอ้ถือว่า ซื้ออยู่ช่วงนี้ถือว่าซื้องวดได้ดีเนาะ เอาพี่น้องของว่าไปเลี้ยงช่วงนี้ถือว่าราคาดีสำหรับพี่น้องเกษตรกรบ้านเฮา เพราะมันบ่แพงจนเกินไป ถือว่าพอดีล่ะ ลูกสาวกันหนาดี นี่คือเบอร์ที่1เด้อครับเด้อ ต่อมาเบอร์ที่2กับเป็นชุดแม่ลูกคือกัน โอ้มันนี่แม่ใหญ่สูงเนี่ยสินี่เนาะ
สูง160บวกครับ 165ขึ้นครับ
แม่นี่สูง 165แดงจึงคืงทั้งแม่ทั้งลูก
ครับ
วันนี้ลูกแห้งแดงคักบาดนี่ <laughs> อันยะแม่ลูกพ่อใดครับ
ลูกพอ KF31 ครับ
ลูกสาวของ KF31 อายุจักเดือนลูก
อายุ7 เดือน
7 เดือน
ครับ
โอ้ขาแม่ ขาหนาคักเด้อพี่น้องขาตรงดีดีลูกสาวเพิ่น อายุ7 เดือน หนอกกลางตังโอ้แผ่นหลังกว้างครับลูกสาวแผ่นหลังกว้าง นี่เนาะหน้าตาลูกสาวเพิ่นเนาะ ขาเบิ่งครับ ขาใหญ่ครับเนาะ
ขาใหญ่เปิ้นขาใหญ่หนังหลายครั้บ
โอ ท้องก็เลิกดี ขากระลาม ขาตรงซื่อเหยียดดีคนหางใหญ่ อายุ7 เดือน นี่ เป็นลูกตัวใดเพิ่นครับนี่
เป็นลูกแรกเลยครับ
โอ้ลูกแรก
เป็นงัวลูกแรกครับ
แม่ท่านทับไป
แม่ มันสิเข้า2 เดือนแล้วครับ
ท้องขึ้นจังได
คือผสมสิเข้า2 เดือนแล้วครับ แต่ว่าบ่ได้ตรวจนะครับ
อ๋อ ผสมพันธุ์
แม่นครับผ่านสิเข้า 2 เดือนแล้วแม่นครับ
สีเข่า 2 เดือน เอาพี่น้องให้2ประมาณจัก2 เดือนกว่าๆเนาะ
แม่นครับ
2 เดือนจาก20 มื้อพี่น้องสามารถล่วงตรวจได้ให้หมอมาตรวจให้ครับ
แต่ว่าเรา
แม่นี่
ก็ขายราคาเป็นแม่ลูกไปครับ
เป็นแม่งัวโครงสร้างไง
ครับ
สูง ให้ลูกสมส่วนของเนาะ
สูง165ได้อยู่ดอก
เห็นครับ
ครับ
แม่นี่165เห็นเลยล่ะ เครื่องดำ เอาพี่น้องที่มักงัวใส่ใหญ่ๆสูงๆ ก็อย่าลืมนะครับเด้อแม่นี่ครับหน้าตาเพิ่น ข้อคือ ข้อแข้งขาครับเบิ่งเอาครับนี่น้ำลางย้อนอ่อนต้นนมดีเครื่องดำ ครับชุดแม่ลูกเบอร์ที่2ครับราคาเปิดร้านไปเลยครับ
เปิดไว้อยู่43,000ครับ
43,000ลูกงามๆ แม่กับโค้งสร้างไงพี่น้องอยากได้ชุด ลูกหน้านาแล้วก็แม่โค้งสร้างยังไงสูงๆนี่ ชุดนี้เลยครับนี่เบอร์2ครับลูกเบิ่งคักๆด้วยครับเด้อ หน้าแดงคักเนาะ แดงจึงคืง โพนก็ดีขาว ขาลูกเคฟนี่เป็นงามเนาะ
งามครับท้ายก็ให้
นี่นมแม่ครับ โอ้ มันจะเป็นมวยอยู่ตัว
ขายาวๆ
<coughs> มันอยากเป็นมวยอยู่ตัวนี้ เนี่ยเป็นแง่นมแกเนาะ <laughs> ธรรมดาละก็สิไปบ่ายนมมันเนาะ ใหญ่ครับใหญ่ๆเครื่องสางใหญ่ นี่คือเบอร์ที่2ครับ เป็นลูกสาวคนเอ้ย ข้อหนาคักหนาเนี่ย มันตะแคงขาเนาะไอ้เคฟเนาะ
แม่นครับแข้งขาใหญ่ท้ายใหญ่ครับ
เบอร์ที่3อันนี้ก็แดงงามดีเนาะ
แดงงามครับ
แม่ลูกนี่คือกันใช่ป่ะฮะ เนี่ยลูกได้จักเดือนแล้วครับเนี่ย
ลูกได้7 เดือนสิเข้า 8 เดือนครับ
7 เดือน ลูกได้7 เดือนที่เขา8บัดนี้
ครับ
แม่จะทับไป
ทับพานรอบเหรอครับ
อ๋อทับผ่านรอบ
ทับพอฮุตตันครับ
ลูกตัวนี้มันตัวที่ใดหน่อยเนาะ
ลูกแรกเลยครับ
อ๋อเป็นก็ลูกแรก
ครับ
แข้งขาดีเอาพี่น้อง แข้งขาดีโพนดี สูงกัน125เห็น
125เห็น
ส่วนแม่สูงหลายไหมครับ
145บวก
แม่ 145 บวกโอ้เอา
เห็นครับ ครับ
ขางามเรียบงามด้วยครับชุดนี้เรียบนี่ซักถือว่าซักเลยเนาะ
ครับ
ราคาเขาเปิดเบอร์ที่3นี่ชุดที่ 3 36,000นี่พี่น้อง36,000ได้แม่ใหญ่ๆได้ลูกใหญ่ๆนี่เลย
36,000ครับ ครับ
เอาเลี้ยงกันบ่ดนครับเลี้ยงวิทย์นาแรง <coughs> เข้านาหนาวเข้านาฝน <coughs> ขายนี่ก็น่าจะได้กำไรอยู่นะเนาะ
โอ้ยได้ครับ
เพราะว่าเขาพอไปหากำไรต้องเลี้ยงแหละครับ
ครับ
แต่ในกำไรดีก็ต้องเลี้ยงไว้สักวัน ไปเลี้ยงไปขุนไปท่อมไว้
คือเขาตีง่ายๆเลยง่ายแม่มัน20,000ลูก16,000แม่
ประเภทงัวนี่ตกน้ำเลี้ยงหน่อยนึงนะครับเด้อเพราะว่า
ครับ
ถ้าอ้วนว่านี่อู้อัญญะเด้เนาะ
แม่นครับ
เปิ้นขาใหญ่เนี่ยข้อแข้งขาดูกดีครับลูกนี่ อ้วนขึ้นมานี่โอ้ อัญญะเลยครับ ยับมาเบิ่งแม่ใกล้ๆครับขอบตาขอบหูดำเด้อครับเด้อแม่นี่ น้ำไตน้ำล้างมือลึงนมถือว่าใช้ได้ นี่ครับหลายๆมุมจักหน่อย สูง145บวกถือว่ามาตรฐานแล้วเนาะ
ครับ
สิไปทางสูงหมดแล้วแม่นบ่
ทางสูงครับ
ไปทางสูงหมดละคัน 145บวกนี่
ที่ งวดลูกแรกมันมีโอกาส สูงไปอีกอยู่ลูกสองลูกสามมันยังสุดนะครับ
เพราะ เป็นงวดลูกแรก
แม่นครับ
โอกาสสิสูงขึ้นอีกก็มี
แม่นครับ
ไปหยุดยังหยุดสูงกับประมาณลูกที่3พุ่นเนาะ
ครับ
เอา พี่น้องเบิ่งอยู่ อยากได้ก็จะค่อยโทรมาเลยครับว่า แล้วมาต่อรองกันเอานี่ครับเล็บคอขาถือว่าดีทั้งแม่ทั้งลูก นี่ ลูกสาวเพิ่น นี่คือเบอร์ที่3เนาะ
ครับ
เอาต่อมานี่เบอร์ที่4ก็เป็นชุดแม่ลูกอีกเด้พี่น้อง
ก็ชุดแม่ลูกครับ
ชุดแม่ลูกลูกแม่ชุดนี้ลูกจักเดือนครับ
ลูกมัน21 22มื้อแล้วครับ
21 22มื้อ
ครับ
แม่นี่ใหญ่สูง ท้ายแม่นี่สูงน่าจะประมาณเท่าไหร่ครับ
150อยู่ดอก
เห็นเนาะ
ครับ
ว่าตัวใหญ่ลูกตัวใดเพิ่นหน่อยเนาะ
ลูกวิโก้2 ล้านเป็นลูกตัวที่สองครับ
เป็นลูกตัวที่2 ลูกสาวของวิโก้2
แม่นครับ
ล้าน
ครับ
เอาชุดนี้กับแม่ลูกลูกแม่ได้เพียงเด้อ มาเบิ่งการ พัฒนาการของเพิ่นถือว่า แข้งขานี่ก็ดีเนาะ
ครับ
แข้งขาดี สีแดงแห้งอยู่ดอก นมเนื้อแม่ก็ ถือว่าสูงลวงดีอยู่ น้ำล้างเงาอาหลาดนี่เนาะ
ครับ
ข้อเล็บขา วันนี้ราคาเขาเปิดหลายไปเลยครับ
ราคาเปิดอยู่36,000ครับ
36,000
ครับ
นี่ครับเด้อ36,000ตัวนี้ตัวน้ำล่างงามๆตัวนี้เนาะมันงัวเหลี่ยมดีว่ะแม่เพิ่นเนาะ
ครับ แม่นครับ
แต่ลูกถับไปเบิ่งเอาตอน <coughs> 6-7 เดือนเนาะ
ตัวไม่ใหญ่แม่นแม่นครับ
ลูกพี่น้องก็ถับไปเบิ่งเอาตอน 6-7 เดือนเนี่ยเพราะว่าเพิ่นสิ
ครับ
พัฒนาของเพิ่นสิดีไปส่ำใด เพราะว่าลูกพ่อนี่ก็ถือว่าให้ลูกดีด้วยเนาะ
ครับ
เนี่ยครับเนี่ย เบิ่งจากแข้งจากขางัว10-20กว่ามือนี่ เบิ่งขาใหญ่เพศเมียอีกต่างหากคุยหลังดำ นี่ครับลูกสาวเพิ่นแต่ว่าแดงแน่นอนลูกนี่เนาะ
แดงแดงแน่นอนครับ
แม่เพิ่นก็ออกจะหน้าใหญ่ๆกระโหลกใหญ่ปากใหญ่เขาใหญ่พร้อม
เป็นงัวได้ส่วนเขาอุ้มบาท
แต่ว่าน้ำไอ้ ช่วงล่างน้ำล่างเพิ่นนี่มันงามเนาะแม่นี่เนาะ
งามครับ
มันยาวมาแต่ทางข้างเพิ่น
ครับ
ยาวอลาดมันเลยครับนี่หอดนมโอ้ เอาไปปล่อยใส่เฟี้ยงเลี้ยงกินหญ้าน้ำกันแท้ เพราะว่าช่วงเขาเกี่ยวหอกกันแท้หญ้าเขียวด้วยเนาะ
ครับ
เขียวอุ้มทุ่มนะครับ นี่คือเบอร์ที่
เบอร์ที่สี่ครับ
4ต่อมาเบอร์ที่5 เบอร์ที่5นี่เป็นงัว
สาวหุ่นดี
สาว แต่กระตกน้ำเลี้ยงเบิ่งจากทรง
แม่นครับ
ผู้ใดอยากเอาไปหากำไรคือทรงนี้เลยเนาะ
ครับ
ทรงตกน้ำเลี้ยงทรงจอยจากน้อยครับเพราะว่าไปเลี้ยงคุณขึ้นอ้วนมากอะกำไรเลย
แม่นครับ
แม่นี่เป็นงัว สีแดงดี โพนดี ความอายุจะหลายไหมครับเนี่ย
อายุ14 15 เดือนนี่แหละครับ
14 15 เดือนเอา
ครับ
ก็เลี้ยงสมบูรณ์ก็น่าจะขึ้นอยู่เนาะ
ครับ
น่าจะขึ้นทับน่าจะติดสัตว์
เพราะแม่มันตัวใหญ่เลยครับ
ขอบตาดำขอบหูดำครับแม่นี่ใบหูใหญ่
แม่น
แม่เพิ่นน่ะจะเป็นงัวโครงสร้างอยู่เนาะ
เป็นงัวลูกกระทบโครงสร้างใหญ่ครับ
แม่เพิ่นน่ะจะเป็นโครงสร้างใหญ่ ความสูงแม่นี่อยู่เท่าไหร่ครับ
ประมาณ130นะครับ
ราคาปันให้พี่น้องหลายเป็นใด
ปันให้พี่น้อง13,000
13,000นี่ครับนี่
ครับ
เอานี่ครับ งวดระดับ 13,000 นี่โอ้คือเห็นสมัย2 ปีผ่านมาเนาะ
ครับ
10,000 บ่มีเลยเหรอครับตกทองก็ 20,000 แล้ว
มีแต่20,000กว่า30,000ส่ำใดส่ำหนึ่ง <laughs> ว่าหน่อย
พี่น้องครับพิจารณาเอาเด้อครับเด้อ ตัวใดเป็นตาไปเลี้ยงตัวใดเป็นตาได้กำไร ผมว่าเป็นตาเลี้ยงสุดโตบงมาพอกำไร ราคามันดี
ครับ
ครับ มีอยู่ หารายการมันบ่
หารายการหาเบอร์ครับ
หารายการหาเบอร์
ครับ
มักเบอร์ใดยังค่อยโทรมา
ครับ
ข้อมูลเว้าไปบ่ครบ
คือ
ก็คือโทรมาถามได้
โทรมาถามได้ที่เบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นไว้แล้วก็คือหมายเลขโทรศัพท์ 0932350470 เบอร์นี้ก็เป็นเบอร์ไลน์ครับID ไลน์ตัวด้วยเบอร์โทรแล้วก็ทั้ง Facebook เนาะ หมอลำสงัดงัวงามนะครับเป็นภาษาไทยพี่น้องทักมาได้ทั้งแชทข้อมูลเพิ่มเติมเฮาวิดีโอคอลได้นะครับงัวทุกตัวมีเอกสารใบหลอด
ครับผม
ครบหมดทุกตัวต่อรองได้ทุกตัวไกลใกล้ ราคาอยู่กับระยะทางไกลใกล้นะครับ ต่อรองได้ทุกตัวละสำหรับพี่น้อง ครับ
พี่น้อง มักตัวใดค่อยว่ามาเนาะ
ว่าเงินแสนแล้วตะกี้แสนกว่ามันเด้
โอ้นี่แม่ลูกแม่เนาะ
ลูกครับ
แดดแดดบดๆด้วยครับด้วยช่วงนี้บดสีบ่ดีปานใด เอาจากกันก่อนอยู่นี่เนาะ
ครับผม
พบกันคลิปหน้าคลิปใหม่เนาะหมอลำเนาะ
ครับครับผมครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับ
ครับสวัสดีครับผม